สวัสดีค่ะนักเรียน
สำหรับ การเรียนการสอนของนักนักเรียนม.ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในเรื่องของอุปกรณ์กันก่อน เพราะว่าคุณครูจะให้นักเรียนอะ ทำตามคุณครู แบบในคลิปนี้เลยนะ โอเค สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมนะคะนักเรียนก็คือกระดาษร้อยปอนด์คุณครูอนุโลมให้นักเรียนใช้กระดาษร้อยปอนด์ขนาด เอ สี่ นะ ขนาด เอ สี่ สิ่งต่อไปที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือ สีนะคะ จะเป็นสีโปสเตอร์ สีที่เป็นแม่สีก็ได้ สีดำเราจะต้องใช้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะ แล้วก็สีน้ำเงิน ต่อไปก็จะเป็นสีเหลืองนะ สีพวกนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้ และอีกอย่างสีขาวสามารถเอามาใช้ได้ แล้วก็เอามาผสมสีกันได้นะคะ โอเค พู่กันมีส่วนสำคัญที่จะต้องใช้นะคะ แล้วก็ สีไม้นะคะ สามารถใช้ได้ ยี่ห้อนี้คือดีมาก ต่อไปหรือจะเป็นสีชอล์กนะคะ สีชอล์ก เราสามารถใช้สีพวกนี้มาเป็นงาน สื่อผสมได้ โอเค เรามาเริ่ม ในการตีเส้นก่อน ขั้นแรกนักเรียนจะต้องตีเส้นอย่างละหนึ่งเซน ตามกรอบนี้ นักเรียนวัดด้วยนะ คือ หนึ่งเซน หนึ่งเซนนะ ติ๊ก ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วใช้ไม้บรรทัดตี จากจุดนี้ จุดนี้ที่เราติ๊กเอาไว้ แล้วมันก็จะตรง งานชิ้นนี้นะคะ จะสื่อถึงเทคนิคสื่อผสม เราสามารถเอาสีทุกสี มาผสมเป็นงานศิลปะได้ โอเค เมื่อเราได้กรอบแล้วนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ทุกด้านจะเท่ากัน สิ่งที่ไม่จำเป็นที่ไม่เอาเราเอายางลบมาลบได้ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมีการร่างภาพโดยใช้ดินสอ จะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้แล้วแต่นักเรียน ครูคุณครูใช้เป็นแนวตั้งนะคะ โอเค เริ่มลงมือร่างภาพได้เลย เราจะเน้นในเรื่องของการออกแบบลายเส้นให้เป็นภาพองค์ประกอบศิลป์ โดยจะเป็นเรื่องราวตามจินตนาการของนักเรียนก็ได้นะคะ โดยคงความเป็นลายเส้นอยู่ โอเค ลงมือเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะร่างภาพในลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะว่ามันมีลวดลายในสิ่งที่คุณครูสอนตั้งแต่ต้นเทอม แต่ว่าเราเอามาเป็นจัดการวางองค์ประกอบให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเราจะเป็นการลงสีนะ ลงสี เราจะใช้สีที่มันค่อนข้างแจ่มๆ แล้วแต่นักเรียนจะเอาสีจากขวดก็ได้นะคะ ส่วนคุณครูเนี่ย คุณครูคิดว่าคุณครูจะเอาสีจากขวดเลย สีมันจะได้ดูสดๆ อย่าลืมนะคะ น้ำส่วนสำคัญในการผสมสี โอเคมั่นใจในการระบายสีไปเลยนะคะ เต็มที่ อย่าไปกลัว ศิลปะนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่เราจะมั่นใจในการลงสีหรือเปล่า ถ้าจะให้ดีต้องใช้นิตโต้ หรือกระดาษกาวแปะขอบเอาไว้ แต่ครูไม่มี ครูก็เลยไม่ต้องใช้ แต่สำหรับนักเรียนใช้หน่อยก็ดีนะคะ ริมๆเนี่ย กั้นหายใจไว้ แล้วนักเรียนก็ปาด อ่า มันก็จะมีนิดนึง ทำไมคุณครูทำเส้นตรงจังครับ นักเรียนลองกั้น กั้นหายใจแล้วนักเรียนก็ปาดพู่กัน มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เส้นมันจะเนียบจะคม เราสามารถเอียงกระดาษได้ถ้าเราไม่ถนัดหรือกลัว สีมันจะเลอะมือนะ เรียนก็ปาด กั้นหายใจนิดนึง ปาดไป อืม ประมาณนี้ คุณครูอนุโลมให้นักเรียนใช้กระดาษ เอ สี่ แล้วนะคะ ภาพมันก็จะดูเล็กลง ประหยัดเวลาและประหยัดสีด้วย หวังว่านักเรียนคงตั้งใจทำงานศิลปะของครูนะคะ เข้าใจไหมเนี่ย ช่วยเก็บงานจริงไว้ให้ครูด้วยนะคะ คุณครูจะตรวจสอบ เปิดเทอมโอเค เมื่อเราใช้สีโปสเตอร์แล้ว ณ บาง ช่องว่างนะคะ บางพื้นที่มันจะมีค่อนข้างขนาดใหญ่ เราก็ใช้สีโปสเตอร์เนี่ยช่วยในการระบายสีที่มันมีบริเวณกว้าง มันสามารถช่วยกระชับเวลาในการทำงานเราได้นะคะ โอเค ส่วนบางจุดเนี่ยเราสามารถใช้สีชอล์กเนี่ยมาเพิ่มเติมในผลงานของเราได้ อันนี้เขาเรียกว่าใช้สีสื่อผสมนะคะ โอเค ระบายให้มันเต็มๆไปเลย กดไปเลยนะคะ เต็มที่ไป ถ้าเกิดว่านักเรียนนะคะ ไม่มีสีชอล์ก เราสามารถใช้สีไม้ได้นะ ใช้สีไม้ได้ หรือว่าจะใช้สีไม้ทั้งภาพก็ได้ แล้วแต่นักเรียน เพราะว่าช่วงเวลานี้ที่บ้านเรามีอะไรที่ทำงานศิลปะได้ เอาออกมาทำเลยค่ะ ยืมสีเทียนของน้องก็ได้นะคะ ในการระบายสี จำไว้นะคะ ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่ตัวนักเรียนเองหรือว่าอยู่ที่ตัวศิลปินนั้นๆนะ ที่จะสร้างสรรค์ผลงานยังไง โอเค ต่อไป สีฝืด ต่อไปคุณครูจะเลือกสีที่มันอ่อนนิดนึง เราสามารถระบายเข้าไปในนี้เลยได้ สามารถทับกันได้ สีชอล์ก สนุกดี แล้วก็เบาๆมือนิดนึงนี่ให้มันดูมีสีสันเพิ่มเติม โอเค ประมาณนี้โอเค งานก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เกี่ยวกับเทคนิคนะคะ จุด เรื่องจุดนะคะ เราก็เคยเรียนมาแล้ว เราจะใช้เทคนิคจุดบางส่วนกับชิ้นงาน ผลงานชิ้นนี้นะคะ นักเรียน โอเค เดี๋ยวเราจะทำไปด้วยกันเนาะ จุดตามเส้นเลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องไปจุด เอ่อ ให้มันมีแสงเงาเยอะแยะเลอะเทอะ เราแค่ต้องการเทคนิคบางเทคนิคที่เราต้องการทำเท่านั้น ก็คือการเน้น แต่ไม่ให้เน้นการตัดเส้น เพราะมันจะทำให้ เอ่อ เส้นของเราดูแข็ง เราก็เลยใช้เทคนิคจุดของเนี่ยไปในการตัดเส้น เป็นขั้นตอนสุดท้าย หวังว่านักเรียนจะสนุกกับงานชิ้นนี้นะคะ แล้วก็เก็บผลงานส่งครู ผลงานจริงนะ ส่งครูพร้อมกับช่วงเนี้ยเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูด้วย ห้ามลักไก่ เพราะมีหลายคนลักไก่ไม่ส่งงานครูก็จะเป็นประมาณนี้ เอาแค่บางจุดบางช่วงเท่านั้นค่ะนักเรียน แต่ถ้าเกิดนักเรียนคิดว่า เอ้ย ส่วนตรงนี้มันควรที่จะพอแล้ว อ่า นักเรียนก็ย้ายไปจุดตำแหน่งอื่นบ้างก็ได้ อ่า ประมาณนี้ ปากกาเคมีนักเรียนทิ้งไปแล้วหรือยัง มันควรใช้ทั้งเทอมนะ ปากกาเคมี มีตังก็ซื้อยกกล่องเลยค่ะนักเรียน เพราะเราต้องใช้งานศิลปะนะคะ อุปกรณ์เนี่ยมีส่วนสำคัญในการทำงานชิ้น อ่า ชิ้นเนี้ย หรืองานศิลปะเนี่ย อุปกรณ์เนี่ยมีส่วนสำคัญมาก เพราะวิชาของครูเนี่ยมันเป็นวิชาปฏิบัติเนาะ อ่า งานของครูก็จะประมาณนี้ สวยๆเก๋ๆ อ่ะ มาเจอหน้ากันนิดนึง เดี๋ยวจะลืมใบหน้าครู หน้าม้าหน้าม้า เดี๋ยวหน้าม้าแตก งานชิ้นนี้นะคะ นักเรียนเก็บคลิปของครูเอาไว้ดู แล้วก็ทำตามที่คุณครูเนี่ยแนะนำได้เลยนะคะ ชิ้นงานอย่าลืมมีส่วนสำคัญต่อวิชาครูมาก หวังว่านักเรียนช่วยให้ความร่วมมือกับวิชาคุณครูหน่อย สวย งานนะ งาน งานสวย โอเค ฝากชิ้นงานนี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันตอนเปิดเรียนเก็บชิ้นงานจริงให้คุณครูด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너 네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나. 이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려. 무뚝뚝하게 굴지 마.